คนนอกใจควรให้อภัยดีไหมคะ สาเหตุหนึ่งที่แฟนนอกใจคืออะไรเขาต้องการมีแฟนเอาไว้อวด คนประเภทลักษณะของคนเจ้าชู้เนี่ยมันมีปมอย่างหนึ่งคืออะไรรู้สึกว่าตัวเองโง่อยู่ตลอดเวลากลัวเลือกผิดอยู่ตลอดเวลา เมื่อกลัวว่าเลือกผิดเขาทำอะไรครับเขาจะพยายามเลือกใหม่ พยายามหาคนใหม่ พยายามจีบคนใหม่ พยายามหาหาหาไปเรื่อยครับเพราะอะไรครับ ปัญหาคือไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากหยุดอยู่ที่ใคร แต่ปัญหาคือสมองของเขารู้สึกว่าตัวเองเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลา และอีกในความรู้สึกหนึ่งคืออะไรครับ ต้องการมีแฟนเนี่ยเอาไว้อวด เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองได้รับการยอมรับ 3ครับ แล้วทำไมเขาถึงไม่หยุดเพราะอะไรครับ บางทีในการที่เขาอยู่กับเราเราก็ไม่ได้แสดงการยอมรับ บางทีมีเถียงกันบ้างบ่นกันบ้างทะเลาะกันบ้างโกรธกันบ้างงอนกันบ้าง จนสุดท้ายเนี่ยอยู่ในบ้านก็ไม่ได้รับการยอมรับ ถ้าใครอยากได้เทคนิคนี้นะครับ เรื่องของการปราบคนเจ้าชู้เนี่ยคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ตอบโจทย์เขามากที่สุดทำให้เขารู้สึกว่าเขาฉลาดที่เลือกคุณ แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนโง่ที่เลือกเรา เขาก็จะมีคนอื่นไปเรื่อยๆครับ เพราะเนี่ยถ้าคุณจะ จัดการคนให้จัดการที่วิธีคิดของเขา